สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today
แรงจริงไอ้อะไร
เย้ มันมาต่อเนื่องไง
มาต่อเนื่องอะไรมันเว้นระยะมานานแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าไม่มีคนดูยังไง
ไม่ช่วยกันดูวะเฮ้ยเดี๋ยว
วันนี้เนี่ยเรากลับมากับสารต่อรอบที่แล้วกับเมื่อก่อนเนี่ยอุลตร้าแมนเนรคุณแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาสิบดับเซนไตเนรขุนไม่รู้หาหรือเปล่าปล่อยไปก่อน
ครับ ไม่หา
อ่ะไปดูเลยดีกว่าไปอันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
รู้เห็นกันสองคน
หลังจากที่พวกโบเคนเจอร์เนี่ยได้ทำการไปล่าขุมทรัพย์ที่หุบเขามรณะแห่งหนึ่งว่ะ
อ้าวยังไงอ่ะ
ซึ่งเขาได้เจอสมบัติแล้วแต่ว่าไอ้สีดำกับสีเหลืองเนี่ยมันไม่ยอมไม่นอน
ครับยังไง
มันพาไปสองคนมันเอาสมบัติไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์นี่เนรคุณนี่
มันหักหลังโบเคนเจอร์ได้ยังไงอ่ะ
แล้วใครเป็นตัวสีดำอ่ะกูพาไปแล้วฝั่งกูอ่ะ ไอ้กูเนรคุณอ่ะกูเนี่ยคมเขี้ยวที่ตัดไม่ขาดนี่หญิงกูสวยไหม
ซึ่งงานนอกเขาดีมากโอ้โห
เขาดีมาก อันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อยากเป็นอุลตร้าแมน
หลังจากที่อากาเลเนี่ยได้รวบรวมพรรคพวกอย่างโกไคเลสและก็บัสโก้เนี่ยได้ทำการรวบรวมคีย์กันแต่ว่าไอ้บัสโก้เนี่ยมันหักหลังว่ามันเข้าด้านมืดคุณแจ็คครับ
อ้าว
มันเนี่ยต้องการเป็นดาร์คทิกเกอร์ไง
ชิบหายแล้วมันก็เลยเรียกแซงการ์ดมาหมดทั้งกองทัพเลย
ทำให้อากาเลสนี่คือต้องฝากคีย์ไว้ให้กับโกไคเรส
แล้วเขาจะไปไหนกะเรส
มึงออกไปไอสัตว์นั่นเนรคุณแล้วมึงพามาไงมันแฉความลับเรา
แต่มันจะไปเป็นอุลตร้าแมนแล้วนะ
ทั้งแม่กูไปสู้กันอย่า
ไม่
อันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ทำกับเพื่อนได้อย่างไร
หลังจากที่อาคาเรนเจอร์เนี่ยได้ทำการหักหลังเพื่อตัวเองว่า
อ้าว
เพื่อเอาข้อมูลลับเนี่ยของพวกตัวเองเนี่ยไปให้กับปีศาจกางเขนเหล็ก
กางเขนดำ
ตัวเหล็กหรือดำ
ดำ
เอาได้ไปแล้วนี่คือข้อมูลลับของพวกโกเรนเจอร์
ทำดีมาก
กูเนี่ยหักหลังมึง
อะไรหักหลังเลย
กูต้องการรู้ที่อยู่ของมึงเท่านั้นแหละเอาเลยพวกเราแปลงร่างเป็นโกเรนเจอร์โอ้ยนี่ละคุณ
มันได้นะคุณเนี่ย
กูสาไว้ใจมึงไอสัตว์นรกอันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เพราะเขาตีนเล็ก
หลังจากที่เทาสั้นเนี่ยได้ทำการขยายร่างว่าพวกเขาเนี่ยได้พลังที่แท้จริงมาแล้ว
แต่ว่าเขาเนี่ยขยายร่างแค่ตัวแต่ขาเขายังสั้นอยู่
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะเขาชื่อว่าเท้าสั้น
มุกนี้ฮาไหม
ฮาเพราะว่าฮากับมุกเสียง
ตอนนี้เนี่ยเขาขยายร่างว่ะ
ยังไง
ทำให้พวกฮาริเคนเจอร์เนี่ยคือต้องหมอบเลยเพราะมันตัวใหญ่มาก
มันสู้ไม่ได้เฮลิเคนเจอร์
แต่ว่าทันใดนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าไอสัตว์นรกตรงไหนมาเนี่ยลูกน้องเนี่ยอย่างทันเดอร์เนี่ยโผล่มาแล้วก็เอาดาบเนี่ยทิ่มกระบาล
โอ้โห
จนเท้าสั้นเนี่ยเขาได้หายไปเลย
ตายลงน้ำตายเลย
โอ้ ไอสัตว์นี่เนี่ยละคุณ
เลี้ยงไม่เชื่องแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็เอาอีผู้หญิงสองคนนั้นไปทำเมียต่อ
อันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
จะมาเป็นพระเอกต่อไม่ได้
หลังจากที่เรียวมาเนี่ยได้พานินจาเรดเนี่ยไปอยู่ที่หน้าผาว่ะเพราะว่าไอ้พวกตาลิบันเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้ว
อ้าว ตาลิบันอะไรของมึง
มันชื่ออะไรบาลูบัน
บาลูบัน
แล้วมันเนี่ยได้ทำการแหวกแผ่นดินจนแผ่นดินเนี่ยเขาเรียกว่าฉีกขาดทำให้อัศวินดำเนี่ยจะตกแล้วแต่ว่า
ยังไงอะ
ไอ้สัตว์น้องชายตัวเองปล่อยมือว่ะ
แย่มันทรยศพี่
มันต้องการที่จะเป็นคิงกาเรส
อ้าว
เพราะพี่ชายไอ้สัตว์เป็นนินจาเรสไปแล้วมึงเป็นพระเอกไปแล้วให้กูเป็นต่อสิมึงแย่งงานน้องนะไอ้เลวไอ้นี่ละคุณอันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ใช่ ขอยึดพลังคืน
หลังจากที่อาจารย์คาคูเนี่ยได้ทำการบอกพวกเรียวเลยว่ามึงเนี่ยต้องเอาของทุกอย่างมาให้กูแล้ว
อ้าวเขาทำอย่างนี้ได้ไงอาจารย์เขาเป็นคนสอนเขามานะ
ไม่ได้แล้วอันนี้มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเอาที่ปักล่างมาให้กู
ไม่
ไม่อะไรมันเป็นของกูแต่แรกอยู่แล้วไอ้สัตว์นรกพวกมึงอันนี้ละคุณ
มึงอะไรละคุณอาจารย์มึงไปอยู่กับโกมา
ใช่ฉันคือโกมาเอาละดูด
โอ้โห อันนี้คือดูดเส้นมาม่าอยู่ พลังไปหมดแล้ว
อันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
หักหลังผู้กำกับ
หลังจากที่เยลโลโฟเนี่ยเปิดมาตอนแรกเนี่ยแม่งแปลงร่างแล้ว
เอา
เขาเนี่ยกลับคืนร่างไม่ได้ว่าไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอย่างไรแต่ว่าเขาดีลกับนักแสดงเลยว่านักแสดงเนี่ยมันไปแล้ว
อ้าวแสดงว่าไอ้เยลโฟตัวนี้เนี่ยมันมีหำ
เขาเนี่ยร้องครวญครางเหมือนจะเจ็บจะแสบให้ได้
เขาโดนอยู่คนเดียวอ่ะ
มันโดนได้ยังไงเนี่ย
อะไรวะ
ก็ร้องครวญครางแล้วก็ออกว่าโอ๊ย เสียวเหลือเกิน
ใครเขียนไม่แตกหรือเปล่าไม่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โดนสัตว์ประหลาดเนี่ยยำอยู่ตัวเดียวสุดท้ายเนี่ยซูเล็กเตอร์ก็ตายว่ะแต่ว่าคนแสดงไม่ตายนะคนแสดงเขาไปทำงานอื่นแล้ว
โอ้โห ตาย ใช่เข้าไปแล้ว
อันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เห็นผู้ชายดีกว่าพ่อ
หลังจากที่นินจาไว้เนี่ยได้ทำการโดนพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยหลอกว่าพ่อมึงอ่ะสร้างแต่ความเดือดร้อนมึงเห็นไหมบ้านเมืองเขาพังชิบหายเนี่ยพอพ่อมึงเนี่ยไปอาละวาดเมาแล้วเพี้ยนไอ้สัตว์นรกนั่นน่ะมึงไปกำลาบพ่อมึงเลยนะตอนนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยนอนหลับปุ๋ยไม่รู้ใครไปกล่อมให้หลับสู้กันข้างนอกดังดังแต่ว่าซารุฮิเมะนี่เข้ามาแล้วตอนนี้จ่าเล่เข้ามาก่อนวะ
โอ้โห เฮ้ยสารุฮิเมะอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
มึงมีดุ้นเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ย เอาไม่จำใช่ไหม
กูเนี่ยเป็นผู้ชายตั้งนานแล้วชายสี่หญิงหนึ่งเฮียอะไรมันชาย5 คนแล้วเอาเฮียพ่อตื่นแล้วเฮ้ย
ไอ้พ่อ
เฮ้ยสู้มัน
เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนลูกก็ทำลายฆ่าพ่อพาตกเหวไปทำให้ซารุฮิเมะเนี่ยถึงขั้นร้องไห้น้ำตาซึมเพราะว่าเสียเพื่อนไป
เอา นึกว่าเสียพ่อ
อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมใจครับ
กลัวเกมไม่สูสี
หลังจากที่พวกซันวันแคนเนี่ย
สวันขั้น มันจะไปแคนซะละ
เขาเนี่ยได้ทำการบุกฐานของพวกสัตว์ประหลาดว่ะแล้วเขาเนี่ยโดนท้าทายจากอ m าซอนคัลเลอร์อีกแล้วเขาก็เลยกลับดีกว่าเบื่อแล้วเขาต้องมาสู้ไง
อ้าว อะไรอ่ะ
ทำให้เขาเนี่ยต้องเดินลื่นอีกรอบหนึ่งเขาไม่จำ
โอ้โห ลื่นตรงเดิมๆเลย
เราสีนี่ตกมากแล้วเขาได้ทำการต่อสู้แต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับอามาซอนคอลเลอร์ได้เลย
สามตัวก็ชนะไม่ได้
ไม่ได้เลยจึงไปเรียก Kamen Rider อามาซอนมาสู้แทนดีกว่า
ไอ้มุกคำเดียวกันมันไม่ฮาหรอก
ปล่อยไปก่อน
เอามาสอนคนเลิกเขาไม่ยอมแล้ว
แล้วเขาทำไงอ่ะ
เขาฟักมีดออกมา
เขาจะมาแทงไงแต่ว่าเขาเนี่ยละคุณหัวหน้าที่ชุบเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วทำการแทงตัวเองว่ะ โอ๊ย หลังจากนั้นเนี่ยสาวคันเนี่ยก็ทำการเยี่ยวรถศพแล้วระเบิดเลยนะ
ระเบิดตุ้ม
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
มันสารเลวนานแล้ว
หลังจากที่พวกไทม์เรนเจอร์เนี่ยได้ถูกไทม์เลสเนี่ยไล่กลับไปอนาคตว่ะเพราะว่าอดีตมันพังพินาศและอนาคตก็ต้องพังตามแล้วเพราะว่าอนาคตเนี่ยเขาได้เจอกับหลานตัวเองที่หน้าตาเหมือนกับไทม์เลสมากๆเลยแต่ว่าไอตัวไทม์บูเนี่ยทำการปิดสวิตช์เฮ้ย
ใช่ ทำอะไรเอ้ยเอามือออกเอามือออกสอนไม่จำเลยมึงไอ้
เดี๋ยวมาติดเรื่องเซ็ต
ไอ้ลวงความลับกูฮะ
จากนั้นเนี่ยเพื่อนก็มาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครโดนใครโดนอะ
กู
เราไม่รู้จะยืนนิ่งทำเหี้ยอะไรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลานของไทม์เลสเนี่ยก็ได้เปิดเผยความจริงว่ะ
จริงๆฉันน่าจะตายไปแล้วแต่ว่าฉันโกงอายุมาไงเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมฉันจะตายแล้วเนี่ยแต่ว่าอนาคตมันจะพังพินาศ
เฮ้ยแล้วมันมีซีนนี้ด้วยซีนเนี้ยอยู่ดีเดินมาแล้ว <laughs> มีการกลับร่างไงว่าให้รู้ว่าเป็นเขา
เขาเลยบอกว่าเขาเลยให้ไทม์ไฟเยอร์คนอื่นมาเป็นแทนไงเพื่อเขาจะไม่ตายไงแต่ว่าเขาต้องตายอยู่ดีว่ะ
เฮ้ยนายต้องตายแล้ว
อะไรวะ
ไอสัตว์ให้ผงเล่นบ้าง
ไม่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทีมงานก็ตัดฉากให้หลานของไทม์เลสเนี่ยไปเซตเป็นปู่ต่อ <laughs> ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับซีวัดับฉาก
ใช่
SENTAI นี่ละคุณเป็นยังไง
หลายคนน่าจะสนุกสนานแล้วก็แต่ละช่วงแต่ละในละคุณเนี่ยมันเหลือเกิน
มันเหรอไม่มันเลย
มันถ้าเกิดทุกคนอยากมันกว่านี้อย่าลืมนะไปซื้อเสื้อ หนังแมวหนังหมาหนังหมี
ครับ
3 ตัวพันไปเลย
ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อเราเนี่ยวงการโทคุเนี่ยเจ๊งนะพินาศ
ล่มสลายเลยดีกว่า
ย่อยยับเลยเมืองไทยทั้งญี่ปุ่นนี่ก็พังพินาศ
ใช่
บันไดนี่ถึงขั้นล้มละลายกิจการตัวเอง
อาจจะเจ๊งเลย บอกให้ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
<laughs>
Subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบต้องทำไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณใจกันไปว่าเฮ้ย
อะไร
เห็นบอกเสื้อขายหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วเห็นมันมาเรื่อยๆเลย
ยิ่งคนซื้อมันยิ่งมาเรื่อยๆเข้าใจป่ะ
เหมือนลอตเตอรี่ใบเดียวใช่ไหมใบสุดท้ายพอขายปุ๊บเอาโผล่ไปใบหนึ่ง
ใช่โผล่มาทีละใบแล้วบอกใกล้หมดแล้ว แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊คมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะ
ผมตอบแต่คนซื้อเสื้อว่าพูดตรงๆใครที่ไม่ซื้อเสื้อเนี่ยผมไม่ตอบวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ